กราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเว็บ เอฟ จี Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ลืมกดอัพตอนเข้าสู่ระบบครับ มันก็เป็นทางที่หลงที่ลืมของทางช่องเรานะครับผมก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็กราบสวัสดีวันสิ้นปีนะครับผมก็เจอกันปีหน้านะครับผม ก็สองวันนี้ก็จะมีโค้ดพิเศษนะครับผมก็ขอ spoil ไว้นิดนึงครับผม แล้วก็ตอนนี้ทางร้านก็ลดราคาอยู่นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถมาจัดซื้อจัดจองกันได้นะครับผม ก็สินค้าตอนนี้ใกล้หมดเต็มทีนะครับผมบางอันนะ บางอันก็ยังมีสต็อกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็มาจัดจองกันได้นะครับผม ใครได้ ไอ ดี ก็ยินดีนะครับผมก็ เราเรื่องนอกเรื่องเราก็ไปที่เติมเงินด้วยนะครับผม ท่านใดที่ต้องการจะเติม point หรือเติมเครดิตเพิ่มก็ เข้าแอป TrueMoney แล้วก็ทำซองอั่งเปาแล้วก็ใส่จำนวนเงินแล้วก็คัดลอกลิงก์วางไว้ตรงนี้แล้วก็ยืนยันการเติมเงินนะครับผม point ก็จะเข้าบัญชีของท่านทันทีนะครับผม แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็นชื่อของเราหรือเปล่า หรือเป็น Account อันไหนนะครับผม ก็สำหรับเป็นโค้ดของวันนี้นะครับผม ก็คือ เอฟ จี จุด พี โอ ซี โอ สองสาม นะครับผม อีกครั้งนะครับผม เอฟ จี จุด พี โอ ซี โอ สองสาม กดไปเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับผม ก็เราก็ยังเหลือโค้ดพิเศษอีกหนึ่งโค้ดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิป เอ่อ ไปเอาโค้ดสักครู่นะครับผม พอดีลืมรหัสนะครับผม ก็เดี๋ยวมานะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาโค้ดมาแล้วครับผม ก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม ก็ได้เท่าไหร่ก็บอกกันด้วยนะครับผม ก็เอาละครับ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ ของโค้ดพิเศษนะครับก็คือ เอฟ จี จุด พี โอ ไอ เอ็น หกเจ็ด นะครับผม อีกครั้งนะครับผม เอฟ จี จุด พี โอ ไอ เอ็น หกเจ็ด นะครับ หรือก็ เอฟ จี โพอิน หกเจ็ด นั่นเองนะครับผม ก็กรอกกันไปนะครับผม ก็มีแค่จำนวนจำกัดนะครับผม ได้จำนวนเท่าไหร่ก็มาแชร์กันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับผม แล้วก็มาสนับสนุนเว็บ เอฟ จี Shop กันเยอะๆนะครับผม ส่วนใครที่รอ วี ไอ พี ก็รอกันไปก่อนนะครับผม พอดี เอ่อ ทางนั้นยังไม่ได้โค้ดนะครับผม ก็ขอประทานโทษนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกัน